ร้อง
ตัว
ก็น้องทำทำน้องทำล้มทำไมล่ะทำอย่างนั้นมันก็เจ็บหัวสิ มานะพิมพ์เป่ามานะพิมพ์เป่าให้มา
เออเออ
อ่ะเป่าหาย
เออทีทีหลังทีหลังอย่าทำบอกเลย
เพียง เพียงหายละ
เอ
S seal แมวน้ำ
T
T tiger เสือไหน ตัวไหนอีกไหนเปิดสิ อะไร
ใช่
U U umbrella ร่ม
H
V van รถตู้
W
W วาฬปลาวาฬ
X
X อะไร
F
Xylophone ระนาดไหน
K
Y โยโย่
K
Z
C B C B
zebra ม้าลาย
A B C
E F G H I J K L M N O P นี่อะไรวะเนี่ย
E D
ตัวอะไรเนี่ย
O B Q R S T U
T W X Y
C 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 B B.